เป็นกรณีสืบเนื่องมาจากกรณีที่เครื่องบินโดยสาร MH17 นะคะของสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์นั้นตกค่ะหลังจากที่โดนยิงนะคะแล้วก็มีผู้เสียชีวิตถึง
ค่ะ
298 คนนะคะล่าสุดตอนนี้ค่ะก็มีผู้เล่นต่างชาติในลีกยูเครนถึง
ครับ
7 คนค่ะปฏิเสธที่จะกลับไปในยูเครนนะคะเพราะว่า
อืม อ้าว
อืม
พวกเขากังวลในเรื่องของความปลอดภัยค่ะ
โอ้
ค่ะ
โดยที่สโมสรชัคเตอร์โดเน็กซ์นะคะต้องเจอกับปัญหาในการเตรียมทีมก่อนเปิดฤดูกาลใหม่ หลังจากที่นักเตะต่างชาติในสังกัดค่ะ ประกอบด้วยผู้เล่นบราซิล 5 คน แล้วก็อาร์เจนตินาอีก 1 คนนำโดยอเล็กซ์เตเซราแล้วก็ดักลาสคอสตาค่ะสองกองกลางตัวหลัก ปฏิเสธที่จะเดินทางกลับไปยูเครนพร้อมกับทีมนะคะ หลังจากเดินทางไปแข่งขันเกม pre-season ที่ประเทศฝรั่งเศสอย่างที่บอกนะคะ เพราะว่ากังวลในเรื่องของความปลอดภัย เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เกิดขึ้นในแคว้นโดเนตสก์ซึ่งเป็นที่ตั้งของ
ค่ะ
อืม
สโมสรด้วย
อ๋อ
แต่ว่าไม่ได้เป็นแบบข้ออ้างแบบ
นะคะ อยาก
ไม่
อ้าง
จะอู้
หรอก
แฟนอ้าง
อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่หรอก
แฟนว่ายังไม่อยากกลับอย่างนี้หรือเปล่า
<laughs> เป็นข่าวเป็นคราวซะขนาดนี้
ใช่เพราะว่า
ก็กลัวเหมือนนักท่องเที่ยวแหละ
ใช่ค่ะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะคะทางด้านของ
อืม
ประธานสโมสรเองนะคะออกมาแถลงแล้วล่ะค่ะว่าถ้าไม่กลับมาเล่นตามสัญญาโดนปรับบานแน่นอน
โอ้
นะคะเป็นจำนวนเงินมหาศาลเรียกว่าถึง8 ถึง 9 หลักเลยนะคะเพราะฉะนั้นพวกเขา
แต่หลายคนอาจจะเลือกเอาชีวิตไว้ก่อน
<laughs> ต้องลองดูกันต่อไปนะคะแต่ว่าเจ้าตัวเองก็ยืนยันนะคะเขาบอกว่าเชื่อว่านักเตะเนี่ยอาจจะกลับมาร่วมทีมในไม่ช้า
ค่ะ
ครับ
บางคนนี่น่าจะกลับมาในสัปดาห์หน้านะคะหรือบางคนถึงขั้นที่สโมสรเนี่ยอาจจะปิดป้ายประกาศขายออกจากทีม
ขายไปเลย
อืม
เลยนะคะ
อืม
นอกจากชัคเตอร์โดเน็กซ์แล้วค่ะก็ยังมีเมตาลิสคาคีฟค่ะเป็นอีกหนึ่งทีมในยูเครนที่ประสบปัญหาเดียวกันนะคะเซบาสเตียนบรังโกมิดฟิลด์ตัวรุกชาวอาร์เจนตินานะคะก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่กังวลในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็ปฏิเสธที่จะเดินทางกลับไปร่วมทีมฝึกซ้อมที่ยูเครนหลังจากที่ออกมาฝึกซ้อมกันอยู่ที่ออสเตรียนะคะ
แหมก็ไม่มีใครการันตีได้ในเรื่องความปลอดภัยเหมือนกันอยู่บนฟ้ายังโดนเลย
ครับ
ใช่นะคะมากันที่
เนาะ